สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับพบกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอแม่ผมชื่นใจชื่นใจยกมือสาธุท่วมหัวหครับ งานบุญกุศลบารมียิ่งใหญ่ขังสำคัญทีเดียวงานปริวาสกรรมงานปริวาสกรรมแม่ครับตามภาพครับวัดนี้วัดนี้วัดนี้ครับวันเวลาตามนี้นะครับที่ท่านเห็นนี่นะครับผมนำภาพมาให้ชมกันนะครับแบบจะจะชัดๆเลยครับ บุญกุศลมากมายขอกราบอราธนานิมนต์พระคุณเจ้าองค์รมครูบาอาจารย์ครับนะครับทั่วประเทศเลยครับมาอยู่ประอุวาสกรรมครับชื่นใจชื่นใจชื่นใจบุญกุศลยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับและสำคัญมากๆนะครับ3มคืน6คืน9คืน10วัน รู้ลแล้วแต่จะผ่านไปได้ด้วยความตั้งใจศรัทธาประพฤติปฏิบัติและเป็นมติของสงฆ์ทุกประการโอ้โหอันนี้สะท้อนย้อนกลับไปที่ครั้งหนึ่งนะครับผมมีศรัทธามากๆลางงานมาบวช10กว่าวันเพื่อเข้าปริวาสกรรมแม่แล้วก็ต้องบอกว่ามีประสบะการณ์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครั ประสบะการณ์ปาฏิหาริย์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับครั้งนั้นผมอยู่ปริวาสที่วัดเกตุบดีศรีวราลามสมุทรสาครอ,อยู่ฝั่งโคเกตครับมีประสบะการณ์ตั้งแต่คืนแรกครับโหนึกว่าฝนตกนึกว่าฝนตกครับผู้บ้บาผู้บ้บาบูบา้าบูวาบูวาเสียงฟ้าพุ่มบำบุ่มบำพุ่มปำ,ำนะครับเปิดโปกออกมาเปิดโปกออกมาดูว่าฝนตกกระหน่ำหนักแค่ไหน ไม่มีฝนนะครับไม่มีฝนใบไม้ไม่กระดิกอะไรเลยแต่เสียงที่ผมได้ยินและพระเพื่อนที่ได้ยินอีกสองสามปกใกล้ๆนั้นมุดออกมาดูด้วยกันเหมือนกันนะครับอันนี้สังเกตดูได้ตอนเช้ามาคุยกันนะครับนะครับก็เป็นปาฏิหาริย์ที่มีรายละเอียดมากมายนะครับาการอยู่ปริวาตสกรรมซึ่ง10วัน10คืนผมมีประสบะการณ์ มากมายนะครับทุกคืนทุกวันครับก็เดี๋ยวว่างๆผมมาเล่าสื่อประสาทศาสนาในครั้งต่อไปแต่วันนี้มาเน้นกันถึงเรื่องงานปริวาสกรรมนะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับไปกราบอราธนานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับ,บาารครูบาอาจารย์ครับไปนิมนต์ อยู่ปริวาติกรรมครับเป็นสีมคลและกับอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับเรื่องของบุญปริวาสกรรมนั้นนอกจากเป็นการประพฤติปฏิบัติขัดเกลาให้เกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ทางพระสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นการประพฤติปฏิบัติอยู่กรรมนะครับอยู่กรรมไช้นี่กรรมนะครับในอดีตชาติร้อยชาติพันชาติอนเนกนันต์แต่ชาติทีเดียวครับเรียกว่าไถ่กรรมกันแบบเรียกว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติสร้างบุญกุศลส,สูงสุดและโอโหสิกกรรมโอ้โห ต้องบอกครับว่าผมได้มีประสบการณ์และพบกับตัวเองมาแล้วนะครับเรื่องของเวรของกรรมในการอยู่ไปวาดของพระสงค์ครับแหมก็ขออนุญาตนำมาฝากนิดหนึ่งครับงานปริวาสกรรมนะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับ ไปกราบ阿รทินานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับครูบาอาจารย์ครับไปนิมนต์อยู่ปฏิวัติกรรมครับเป็นสีมคลและกับอัุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับผมก็มีข่าวดีข่าวบุญที่ไหนเรื่องราวดีๆเป็นสิมคนแบบนี้ในการทั่วไทยไปเก็บแก๊สไม่พลาดกันมาฝากทุกท่าน ครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับต้องขอมาลาโทษอีกงๆไม่มีสคริปต์ครับพูดจากใจออกมาครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอพระคุณสุดๆและสวัสดีครับ